โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ อยู่กับผมนะครับ AIM TV Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด 10 อันดับเกมนะครับ ของ Android ทุกคนนะครับที่ใช้ Android นะครับ โอเคมาพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม อันดับที่ 10 นะครับก็คือเกม BLOCKCRAFT 3D เกมจำลอง การสร้างบ้านเล่นฟรีนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวนะครับ โอเคครับ นี่ครับคือเกมมันนะครับ แต่ภาพยังไม่มา ผมขอตัดคลิป โอเคนะครับ ผมก็เนี่ยนะครับรูปร่างหน้าตาของ ตัว เกมที่เราจะสร้างบ้านนะครับ ก็เป็นประมาณเท่านี้นะครับ ก็ เราจะสร้างบ้านได้นะครับ แต่ผมไม่รู้นะครับว่ามันเดินได้หรือว่าทำยังไงนะครับ โอเค ก็ภาพก็มีประมาณเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ไปดูอันดับที่ 9 กันเลย อันดับที่ 9 นะครับก็คือเกมนี้นะครับ NARUTOX นะครับ แล้วก็ BORUT นะครับ แล้วก็ O แล้วก็ NLN นะครับ แล้วก็JA นะครับ แล้วก็ VOLTAGS นะครับ E มั้งนะ E นี่ครับ ดูการเล่นนะครับ ก็จะเป็นประมาณเท่านี้เนี่ยครับ เนี่ยดูข้างใต้นะครับ ดูตรงนี้นะครับ เนี่ยวิธีการเล่นเขาเล่นอย่างนี้นะครับ โอเค ก็จะเดินไปต่อยเหมือนกับ ROV เลยนะครับ โอเค โอเคนะครับ เนี่ย โอเค ไปดูในอันดับที่ 8 กัน โอเคนะครับ ก็มาดูกันที่อันดับที่ 8 นะครับ อันดับที่ 8เกม BERSON BOX นะครับ แล้วก็จุด2จุดนะครับ ข้าง จุด2จุดนะครับ แล้วก็ HAMMERJUMP นะครับ ก็เกมนี้นะครับเป็นเกม ที่อยู่ใน PC นะครับ แต่เขาเอามาลงในAndroid นะครับ แต่ของ PC เนี่ยมันจะอยู่ใน เราจะติดอยู่ในโอ่งใช่ไหม <laughs> ตัวนี้เราจะติดในรังนะครับ โอเค นี่ครับดูข้างหน้าตานะครับ มันก็จะให้เราขว้างไปนะครับ เป็นเกมที่ปวดหัวที่สุดเลยนะครับ ที่ผมเคยโหลดไปเล่นนะ โอเค ก็ไปดูในอันดับที่ 7 กันเลยนะครับ โอเค อันดับที่ 7 นะครับนี่จะเป็นเกมไหนไปได้นอกจากเกมนี้ครับ SUPWAY SURFERS นะครับ ก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่โด่งดังที่สุดนะครับในของ Android เลยนะครับก็ไม่มีใครรู้จักเกมนี้หรอกนะ ต้องมีนะครับ ทำไมใครจะไม่มีเนี่ย ยังไงใครจะไม่รู้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่ วิ่งนะครับเนี่ยนะก็จะมีอัปเดตมาเรื่อยๆ มีตัวละครมีอะไรใหม่ๆต่างๆนะครับ ที่ กำลังจะเข้าปีใหม่แล้วเขาก็เลยอัปเดตมานะครับผม โอเค นี่ครับ ไปดูในอันดับที่ 6 กันเลยนะครับผม ก็เกมอันดับที่ 6 นะครับ ก็ชื่อเกมก็ชื่อว่า POINTBLANK STRIKE นะครับ ก็จะเป็นเกมไหนไปได้นอกจากเกมนะครับนี้เลยนะครับ ซึ่งเกมนี้น่าจะมีคนรู้จักกันนะครับ ซึ่ง มัน สนุกนะครับ ตามจริงมันเล่นใน คอมนั่นแหละนะครับ เป็นเกมของคอมแต่เขาเอามาพัฒนาลงนะครับ ภาพหน้าจอก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ผมก็เคยโหลดไปเล่นนะครับ ซึ่งก็สนุกใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวละครอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนหมดเลยนะครับ เนี่ยวิธีการเล่นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเค นี่ครับ โอ้นี่มันจะเหมือนของคอมจริงๆเลยนะครับผม ซึ่ง อะไรอ่ะ ด่านเนี่ยก็เหมือนเลยเนี่ยนะครับ โอเค นะครับ เราก็ไปต่อที่อันดับที่ 5 กันเลยนี่ครับผม โอเคนะครับผม ก็อันดับที่ 5 นะครับ ก็คือเกม BLABS ไม่ใช่ BES นะครับ แล้วก็ ANP นะครับ แล้วก็ RINGS นะครับ ตำนาน ครูเศษ ใช่ไหมเนี่ย ครูเศษ ซอยดอเศษใช่ไหมไม่เออใช่ น่าจะใช่นะครับ อ่านผิดก็ขอไปด้วยนะครับ โอเค น่าจะครูเศษนั่นแหละนี่ครับ รูปร่างการต่อสู้นะครับ นี่ครับ โอเค เป็นแนวเกมแนวต่อสู้นะครับ ในอาณาจักรนั่นเองนะครับ โอเค ก็ไปดูกันที่อันดับที่ 4กันเลยนี่ครับผม อันดับที่ 4 นะครับก็คือเกม BESTINY 6 นะครับ สำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่คล้ายๆกันกับเกมอันดับที่ 5 นะครับ ก็นี่ครับเป็นเกมแนวต่อสู้นะครับแบบออนไลน์หรือว่าออฟไลน์นะครับ อย่างเช่นเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมออนไลน์หมดนั่นแหละนะครับโอเค ก็รูปร่างการต่อสู้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับโอเคไป ก็ไปเริ่มกันที่อันดับที่ 3 กันเลยนะ เกมอันดับที่ 3 นะครับ จะเป็นเกมอันไหนไปได้นะครับ เกมนี้ผมก็ชื่นชอบนะครับ เกม EREE นะครับ แล้วก็ ไม่ใช่ FREE นะครับ แล้วก็ FIRE นะครับ แล้วก็ BATTLEGROUNPS นะครับ เป็นเกมที่ แบบว่ายิงแบบ ออนไลน์นะครับ โอเค เนี่ย ก็จะเป็นคล้ายกับเกม ที่คุณเคยรู้จักนั่นแหละนะครับ เป็นเกมแต่ก่อนเกมแบบนี้มันเคยมีใน เคยมีใน คอมนะครับ โอเค เมื่อกี้จะพูดว่า PC นะครับ มันคือเกมในคอมนะครับ รูปร่างหน้าตาของเกมก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะครับ โอเค ก็ไปเริ่มกันอันดับที่ 2 กันเลย โอเคนะครับผมก็มาเริ่มที่อันดับที่ 2 กันเลยนะครับ อันดับที่ 2 ก็คือเกมนี้ครับ เกมคล้ายๆกับเกมอันดับที่ 3 เลยนะครับ ก็คือ R U L E S นะครับ แล้วก็ O O F นะครับ แล้วก็ S U R V L V A A L นะครับ โอเคนะครับผมก็เป็นเกมของค่ายอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเกมนี้มันโด่งดังที่สุดนะครับนะ โอเคผมก็เคยโหลดมาเล่นอยู่นะครับ ก็สนุกนะครับนี่ครับ วิธีการเล่นก็ประมาณเท่านี้นะครับ โอเค ก็ถ้าใครอยากดาวน์โหลดไปเล่นก็สามารถโหลดได้นะครับ ชื่อเกมก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ไปเริ่มกันที่อันดับที่ 1 กันเลยนะครับผม เกมอันดับที่ 1 นะครับ จะเป็นเกมไหนไปได้นอกจากชื่อว่า ROV นะครับ ก็ ชื่อเกมก็ชื่อว่า GARENAROV แล้วก็ mod ไม่ใช่ไม่ต้องอ่านแปลก็ได้นะครับ จะอ่านแบบนี้ให้คนเข้าใจ MOBILE MOBA นะครับ ก็เป็นเกม ROV นะครับ 5v5 นะครับผม โอเค นี่ครับ น่าจะไม่มีใครรู้จักเกมนี้นะครับ โอ้โห เกมนี้นะก็โด่งดังในของ Android เพื่อนนะครับ โอ้โห เหมือนกันเลยนะครับ โอเค รูปร่างการเล่นก็จะประมาณเท่านี้นะครับ โอเค โอเคครับ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปอันดับเกมในมือถือของ Android นะครับโอเค ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าจริงๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร เดี๋ยวโปรดติดตามครับผม